คุณคงรู้จักเลโก้ของเล่นตัวต่อเสริมจินตนาการที่ได้รับความนิยมทุกยุคทุกสมัย เรียกได้ว่าใครหลายๆคนคงเติบโตมาพร้อมกับเลโก้กันเลยทีเดียว และวันนี้ครับเราจะพาคุณมารู้จักกับ สิบ อันดับเรื่องราวของเลโก้ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ เขาเคยทำงานไม้มาก่อน นายโอเล่เคอร์คริสเตียนเซนช่างไม้ฝีมือดีชาวเดนมาร์กผู้ก่อตั้งบริษัทเลโก้เขาเริ่มต้นกิจการจากการขายเครื่องใช้และของตกแต่งบ้านที่ทำมาจากไม้ และในปี หนึ่งเก้าสามสอง ประเทศเดนมาร์กได้เกิดสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำอย่างรุนแรง ทำให้เขาต้องผลิตสินค้าที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ซึ่งรวมไปถึงการผลิตของเล่นไม้ และในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า บริษัทเลโก้ได้ให้กำเนิดตัวต่อพลาสติก ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมาจากตัวต่อของบริษัทคิดดี้คราฟจากประเทศอังกฤษ อันดับที่ เก้า ชื่อนี้มีความหมาย คำว่าเลโก้มีรากศัพท์มาจากคำว่า Leg godt ในภาษาเดนมาร์ก ซึ่งมีความหมายว่าเล่นได้ดี และคำว่าเลโก้ยังมีความหมายในภาษาลาตินอีกว่า I put it together หรือที่แปลเป็นไทยว่า ฉันประกอบมันเข้าด้วยกัน อันดับที่ แปด Minifigure Minifigure ถือเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเลโก้ที่พวกเราคุ้นเคย แต่คุณทราบไหมครับว่า minifigure ตัวแรกถูกผลิตขึ้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ในรูปแบบของนายตำรวจชุดดำสวมหมวกสีขาว และแม้จะมีการออกแบบให้มีมากมายหลากหลายอาชีพ แต่พวกมันทั้งหมดกลับมีใบหน้าที่เหมือนกันหมด เหมือนกันหมดทุกตัวจริงๆ จนทำให้ในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า เลโก้ได้เริ่มผลิต minifigure ที่มีหน้าตาแตกต่างกัน หลากหลายอารมณ์ หลากหลายรูปแบบ และมันก็ได้ทำให้ยอดขายของเลโก้เพิ่มสูงขึ้น จนในปัจจุบันเลโก้ได้ผลิตและจัดจำหน่าย minifigure ไปแล้วกว่า สี่พัน ล้านตัว อันดับที่ เจ็ด บริษัทผลิตของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตลอดระยะเวลากว่า เจ็ดสิบ ปี บริษัทเลโก้ได้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วมากมาย จนทำให้ทุกวันนี้ บริษัทเลโก้เป็นผู้ผลิตของเล่นที่ใหญ่ที่สุดในโลก และมีกำไรสุทธิณสิ้นปี สองพันสิบหก อยู่ที่ หนึ่งจุดสองสี่ พันล้านยูโร หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท อันดับที่ หก ตัวต่อเลโก้ เล็กน้อยแต่มหาศาล นับตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า จนถึงปัจจุบันได้มีการบันทึกไว้ว่า บริษัทเลโก้ได้ผลิตตัวต่อออกมาแล้วกว่า ห้าแสนหกหมื่น ล้านชิ้น ซึ่งถ้าเราแบ่งเจ้าตัวต่อเลโก้นี้ให้กับทุกๆคนบนโลกเท่าๆกัน จะทำให้พวกเราทุกคนมีตัวต่อคนละ เจ็ดสิบแปด ชิ้น อันดับที่ ห้า ที่สุดแห่งการต่อเลโก้ คุณสามารถนำตัวต่อเลโก้ไปต่อเป็นรูปอะไรก็ได้ตามแต่จินตนาการของคุณ แต่ยังมีคนบางกลุ่มที่เอาตัวต่อเลโก้ไปต่อสร้างความเป็นที่สุดในโลก ยกตัวอย่างเช่น ตัวต่อเลโก้ที่สูงที่สุดในโลกมีความสูงอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดหก เมตร หรืออย่างกรณีของนายเจมส์เมย์ เขาสร้างบ้านทั้งหลังด้วยตัวต่อเลโก้กว่า สามล้านสามแสนชิ้น หรือจะเป็นการต่อยาน X-Wing ที่มีขนาดเท่าของจริง ที่ใช้ตัวต่อเลโก้ทั้งหมด ห้าล้านสามแสนชิ้น อันดับที่สี่ ตระกูลเดียวกัน แต่ทำไมนามสกุลไม่เหมือนกัน เป็นธรรมดาที่หลายๆ บริษัทจะให้ลูกให้หลานเป็นผู้สืบทอดกิจการต่อไป และเลโก้เองก็เช่นเดียวกัน โดยเริ่มจากนายโอเล่เคิร์กคริสเตียนเซนเป็นผู้ก่อตั้งบริษัท และนายกอดฟรีดเคิร์กคริสเตียนเซนผู้เป็นลูกชายมารับช่วงต่อในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ และส่งต่อให้กับทายาทรุ่นที่สาม อย่างนายเคลเคิร์กคริสเตียนเซน ซึ่งถ้าเราสังเกตให้ดีๆ เราจะพบว่านามสกุลของนายเคลนั้นสะกดไม่เหมือนกับคุณพ่อและคุณปู่ของเขา และนั่นก็เป็นเพราะว่าบาทหลวงได้สะกดนามสกุลของเขาผิด ในตอนที่เขาจดบันทึกไว้ในโบสถ์ อย่างนี้ก็ได้เหรอ อันดับที่สาม รูบนหัว ถ้าคุณสังเกตให้ดี คุณจะเห็นว่าที่หัวของ minifigure ทุกตัวจะถูกสร้างรูเอาไว้ นั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าหากเด็กๆเผลอกลืนมันเข้าไป รูพวกนี้จะช่วยเพิ่มโอกาสแม้เพียงเล็กน้อย ที่จะทำให้เด็กเหล่านั้นยังคงหายใจได้ แม้ว่าตัวต่อพวกนี้จะติดอยู่ในคอก็ตาม แต่ทางที่ดีคุณควรระวังไม่ให้เด็กกลืนมันลงไปดีกว่า อันดับที่สอง ความแม่นยำในการผลิต แน่นอนว่าของเล่นประเภทตัวต่อต้องมีความแม่นยำสูงในการผลิต เพราะเมื่อคุณต่อมัน มันจะต้องไม่แน่นเกินไป หรือว่าไม่หลวมเกินไป ซึ่งแม่พิมพ์ที่ใช้ผลิตตัวต่อเลโก้นั้น มีความแม่นยำที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง มิลลิเมตร ทำให้ทุกๆการผลิตตัวต่อเลโก้ หนึ่งล้านชิ้น จะมีเพียง สิบแปด ชิ้นเท่านั้นที่ไม่สามารถใช้การได้ อันดับที่หนึ่ง เลโก้ Movie ที่คุณต่อเองได้ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าภาพยนตร์ของเลโก้ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคนิค Stop Motion แต่ต้องขอบอกเลยครับว่าคุณกำลังคิดผิด เพราะภาพยนตร์ทั้งหมดของเลโก้ถูกสร้างขึ้นด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์กราฟิกทั้งหมด ซึ่งทีมงานสร้างจงใจออกแบบให้ดูเหมือนการใช้ Stop Motion ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวของตัวละคร แสง เงา หรือแม้กระทั่งรอยนิ้วมือที่ปรากฏบนตัวละคร และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ ทุกๆ ฉากในภาพยนตร์ได้ถูกออกแบบให้ตรงตามตัวต่อที่มีอยู่ในชีวิตจริง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่ว่าคุณจะกดปุ่มหยุดที่ฉากไหน คุณก็สามารถเอาตัวต่อเลโก้มาต่อเป็นฉากนั้นได้ร้อยเปอร์เซ็นต์